สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา 7 โมง 54 เนาะค่ะ กำลังจะไปทำงานค่ะ มืด นะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ ทุกคนเห็นดาวบ่ พู้นสิมีดาวอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นบ่ค่อยชัด ถ้ามองตาเปล่ายังเห็นชัดนะคะ ถ้าผ่านกล้องบ่เห็น มีดาวด้วยนะคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ 7 โมง 54 นะคะ เดี๋ยวสิไปทำงานแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ หิมะกระทบกับแสงนะคะ เป็นระยิบระยับสวยงามไปอีกแบบค่ะทุกคน เห็นบ่ เปรี้ยวแพนกล้องให้คนได้เห็นเนาะ ระยิบระยับขาวๆ เหลี่ยม <laughs> ดีๆ ค่ะทุกคน สวยงามไปอีกแบบ อาหารเที่ยงของเปรี้ยววันนี้นะคะ ก็มีผักสลัดค่ะ โรมานสลัดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ข้าวโพดนิดหน่อยค่ะ กินหลายบ่ดีนะคะ สำหรับเปรี้ยว เลือดกรุ๊ปบีนะคะ ก็จะกินอหย่างระมัดระวังแน่ แล้วก็อันนี้เป็นผักดองนะคะ ผักกะหล่ำดอง ดีสำหรับท้องนะคะ ระบายดีนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้าวก่ำเนาะค่ะ เปรี้ยวก็เอาต้มใส่กับหัวมันฝรั่งนะคะทุกคน อยากกินหัวมันฝรั่ง หัวมันฝรั่งมันจะดีสำหรับสุขภาพแน่นะคะ กับต้มรวมกันนะคะ แล้วก็มีไข่ค่ะทุกคน ไข่ทอดนะคะ สองฟอง นี่นะคะทุกคน นี่คืออาหารของเปรี้ยววันนี้นะคะ เปรี้ยวก็จะรีบกินนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะมาอีกภายใน 20 นาทีเนี่ยค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เปรี้ยวเฮ็ดงานเพิ่นแล้วนะคะ เปรี้ยวกำลังจะเตรียมตัวกลับบ้าน เดี๋ยวจั่งใดเปรี้ยวจะให้ทุกคนชมนะคะ ทุกคนเบิ่งลูกค้าเปรี้ยวผู้ชายเด้น่ะ นวดเสร็จแล้วพับผ้าให้เปรี้ยวพร้อม <laughs> ขนาดผู้ชายเด้ค่ะเนี่ย วันนี้นะคะ เปรี้ยวขายชาไปได้เนี่ยค่ะ แถวนี้นะคะ เปรี้ยวดีใจมากเลยค่ะทุกคน ได้ส่ำนี้เปรี้ยวก็ดีใจค่ะ บ่ได้หลายดอกค่ะ แต่ว่าก็คือความภูมิใจนะแม่ค่ะ ได้นิดได้หน่อยก็ดีใจหมดนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะทุกคน ลูกค้าเปรี้ยวกินเกลี้ยงหมดทุกอย่าง ทั้งขนม ทั้งส้มโอ ที่มันแซ่บเปรี้ยว เปรี้ยวให้ลูกค้า นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในต่างแดนของเปรี้ยวนะคะ ก็คือการทำงาน ทำงานเสร็จนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ 8 โมงเช้าเนาะค่ะ แล้วก็กลับบ้านนี่กว่าจะฮอดบ้านก็พุ้นละค่ะ ทุ่มหนึ่งค่ะทุกคน กว่าเปรี้ยวจะเสร็จ แล้วก็ต้องมาทำความสะอาดข้างหลังนะคะ แล้วก็เก็บผ้าเก็บหยังกลับบ้าน เสร็จแล้วเปรี้ยวก็ต้องรอแฟนนะคะ แฟนเปรี้ยว วันนี้ผ้าเปรี้ยวหลายนะคะ ถุงบักใหญ่เลย เปรี้ยวก็เลยให้แฟน อีก 15 นาที เปรี้ยวบอกแฟนให้ไปเอารถมา แล้วเปรี้ยวก็จะถ่าอยู่นี่จั่งซี้นะคะทุกคน เปรี้ยวก็จะเก็บทำความสะอาด แล้วก็เอาเสื้อผ้าพวกเนี้ยค่ะ ไปซักนะคะ แล้วก็เตรียมสำหรับงานพรุ่งนี้นะคะ เพราะเปรี้ยวมีลูกค้าแต่เช้านะคะ 9 โมงก็มีลูกค้าแล้วนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ช่วงนี้ตั้งแต่เปรี้ยวได้พักผ่อนเต็มที่ในอาทิตย์แรกของเดือนมกรานะคะ ได้เฮ็ดงานนิดหน่อย แล้วก็พักผ่อนนะคะ แล้วก็กลับมาสุขภาพดีขึ้นจั่งซี้นะคะ แล้วก็อยากเฮ็ดงานเพิ่มขึ้น วันนี้นะคะ เฮ็ดผิดพลาดในการทำงานนะคะ เฮ็ดลูกค้าจองซ้อนกัน ก็ขอโทษลูกค้า แล้วก็ให้เวลาใหม่เขามานะคะ ค่ะ ถ้าเราเฮ็ดงานเยอะเกินไป มันจะเฮ็ดให้รู้สึกว่ามันเยอะเกิน แล้วมันจะบ่สนุกกับการทำงาน พอได้หยุดงาน พอได้แบบ อันปฏิทินโล่งบ่มีงานเด้ค่ะ รู้สึกแบบ อุ๊ย บ่มีลูกค้าเลยอะ รอลูกค้าแบบเป็นอิหยังที่แบบรู้สึกแบบ โอ๊ย มีโมเมนต์แบบนี้กับเขาด้วยจั่งซี้นะคะ ก็เฮ็ดให้เราได้เริ่มรู้สึกแบบอยากทำงาน แล้วก็เริ่มรู้สึกสนุกกับการทำงานนะคะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน บ่มีผู้ใดจะรู้ดีไปกว่าตัวเรานะคะ ปีใหม่มาแล้วนะคะทุกคน เราก็ต้องพลิกแพลงทุกอย่างนะคะ บ่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต บ่ว่าจะเป็นการทำงานเนาะค่ะ คือให้มันอยู่ให้ได้นะคะ ยิ่งเราอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเรา อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะอากาศนะคะ แสงแดดนะคะบ่มีนะคะ ในเมืองนอกมืดแบบนี้ค่ะ เลยเฮ็ดให้คนนอย แล้วก็เฮ็ดให้คนเป็นโรคเครียดหลาย แล้วก็สะสมไปโดนๆ ค่ะ บางคนก็เป็นซึมเศร้านะแม่ค่ะ ซึมเศร้าระยะยาวนี่บ่สนุกเลยนะคะ ทุกคน เพิ่นมาถามเปรี้ยวนะคะใต้คอมเมนต์นะคะว่า น้องเปรี้ยวถ้าแต่งงานสามารถเฮ็ดงานได้บ่นะคะสำหรับประเทศสวีเดน ถ้าเฮามาวีซ่าแฟนประเทศสวีเดนสามารถทำงานได้นะคะ ถ้าเฮาได้รหัส4โตนะคะ เขาเอิ้นว่ารหัสบัตรประชาชนนะคะเฮาก็สามารถเสียภาษีได้เฮาสามารถไปหาหมอได้ตรวจสุขภาพได้นะคะ แค่นี้พอแล้วนะคะบ่จำเป็นเลยนะคะ ประเทศสวีเดนบ่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสบ่จำเป็นต้องแต่งงาน ถ้าเฮายังทันได้พร้อมจังซี่นะคะ ทุกคน เขาเอิ้นว่าวีซ่าแฟนนะคะเฮาสามารถมาวีซ่าแฟนนะคะ วีซ่าแฟนนี่คือวีซ่าที่อยู่2ปีนะคะ ถ้าเปียวจำบ่ผิดคือวีซ่า2ปีเนาะมันก็โดนแล้วนะแม่คะ2ปีนะคะ เขาเฮ็ดปัจจุบันนี้วีซ่าเปลี่ยนไปหลายเนาะค่ะลองไปถามเบิ่งนะคะถ้าเฮาอยู่ประเทศสวีเดน อยากมาประเทศสวีเดนเนี่ยโทรไปถามเขาว่าจะต้องเพราะว่าอยู่เมืองไทยกับเมืองนอกเปียวบ่รู้ว่าตอนนี้เป็นจั่งใดแล้วเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะถามเขาว่าเฮ็ดวีซ่าแฟนเนี่ยมาได้จักปีนะคะ อาจจะเป็นปีหนึ่งหรือ2ปีวีซ่าเกี่ยวกับเปียวบ่แน่ใจนะคะว่าวีซ่าปีที่แบบมาเฮ็ดงานน่ะมีหรือเปล่านะคะเพราะเมื่อก่อนตอนที่เปียวมานะคะเปียวมาวีซ่าทำงานถ้าเราอยากมาทำงานจริงๆเราติดต่อกับบริษัทเหมือนเฮ็ดบริษัทเฮ็ดงานกับเปียวจังซี้นะคะเปียวก็จะเขียนให้เลยว่าได้ชั่วโมงเท่าใดนั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาวีซ่าทำงานนั่นเราก็มาอยู่ได้ค่ะ แต่ยากแน่นะคะ เพราะว่าจะบ่ค่อยมีคนอยากเฮ็ดวีซ่าทำงาน เพราะว่าเปียวเคยจะซอยคนมาจากเมืองไทยนะคะ มาเฮ็ดงานนะคะ แต่เขาจะให้เฮานะคะ เจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องมีเงิน สมมุติว่าเฮาจ้างเดือนละ10,000โครเนอร์คือ30,000บาทบ้านเฮาแม่นบ่คะเฮาจะต้องมีเงินโชว์ภายใน 12 เดือนนะคะ 12 เดือนคูณเข้าไปเนาะค่ะเดือนละ30,000 12 เดือน อันนี้คือค่าแรงขั้นต่ำนะคะ สมมุติ 12 เดือนแล้วก็ต้องให้เหตุผลว่าเป็นหยังจึงเอาพนักงานมาจากเมืองไทย คือเขารณรงค์ให้เฮาเอาพนักงานในประเทศสวีเดนนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าคนในประเทศสวีเดน หรือว่าในเมืองที่เราอาศัยอยู่เนี่ยก็ยังมีคนตกงานอยู่ เป็นหยังเราจะต้องเอาคนมาจากต่างประเทศ มาเฮ็ดงาน
Ja.
<laughs> Ja.
Ja.
Vill du hälsa på?
Jag ska hämta bilen.
Du ska hämta bilen.
Du kan sluta leka.
ขอบคุณค่ะ โอเค älskling, vi ses om 15 minuter.
15?
โอเค 5 สรุปให้นะคะว่า ถ้าเราแต่งงานนะคะ แต่งงานจดทะเบียนสมรสหรือถ้าเรายังทันได้พร้อมนะคะ แค่มาวีซ่าแฟนนะคะทุกคนวีซ่าแฟน2ปี หรือว่าปีหนึ่งนะคะ เขามีนะให้เราเช็คให้เรียบร้อย นั่นแหละค่ะ ถ้าเราได้รหัส4ตัวหลังเราจัง ได้เฮ็ดงานนะคะ บ่มีความจำเป็นเลยที่ถ้าเฮาทันได้พร้อมนะคะ บ่ต้องแต่งงานนะคะ อยู่ได้จั่งซี้นะ บางคนที่เขาบ่อยากแต่งงานเหมือนเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ เฮายังบ่รู้เลยว่าถ้าเฮาแต่งงานจดทะเบียนสมรสไปแล้ว เฮาจะอยู่กับคนนี้ได้บ่นะคะ ถ้าเฮามั่นใจเฮาจั่งแต่งนะคะ เพราะว่าเมืองนอกนะคะ สวีเดนเป็นประเทศที่อิสระเสรีมากนะคะ
แต่เฮาก็สามารถอยู่กันได้ในวีซ่าซัมบูนะคะ หรือว่าอยู่กันแบบซัมบูที่บ่ได้แต่งงานค่ะ
เปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าประเทศสวีเดน การที่อยากทำงานอยู่ในสวีเดนนะ มีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องจดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานนะคะ บ่มีความจำเป็นเด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากมาในวีซ่าแฟน ซัมบูนะคะ วีซ่าซัมบูนะคะ วิดีโอเก่าๆเปรี้ยวเคยลงไว้เด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ วีซ่านั้นเฮาสามารถทำงานได้นะคะ ถ้าได้ personnummer เขาเอิ้นนะคะ สี่ตัวหลังเป็นหมายเลขบัตรประชาชนที่เฮาอยู่ประเทศนี้นะคะ เพราะว่าเฮาจะได้เอาหมายเลขตัวนั้นไปเสียภาษี แล้วก็ไปรักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็จ่ายประกันสังคมนะคะ เฮาก็ได้ทำงานนะคะ มีหยังมาเขียนอีกเด้อค่ะ เปรี้ยวจะได้เอาออกมาเฮ็ดเป็นวิดีโอให้ทุกคน ถ้าผู้ใดสนใจเรื่องการทำงานในสวีเดนนะคะ เปรี้ยวกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ขอบคุณคนที่มาเขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยวนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย